นตรัย กราบรำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก กล่าวธรรมปฏิสันถารกับญาติโยมครับ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ในวันนี้ พวกเราทั้งหลายก็ได้มาทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร ซึ่งอยู่ณวัดศรีรัตนธรรมาราม แห่งนี้อีกวันหนึ่ง ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมารามนี้นั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ท่านได้วางแบบแผน ให้พระภิกษุสามเณร ได้ศึกษาทั้งการปฏิบัติ ทางฝั่งอรัญญวาสี และก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสอง ถึงประโยคเก้าก็ว่าได้ เพราะงั้นแล้ว พระอาจารย์หลวงพ่อ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้วางแบบแผนแบบนี้ ก็เพื่อให้ภิกษุสามเณรทั้งหลายทั้งปริยัติและปฏิบัตินั้นมุ่งไปสู่ทางเดียวกันก็คือปฏิเวทธรรม การบรรลุธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนานั่นเอง จึงนับได้ว่าหลวงพ่อสมเด็จนั้นเป็นครูที่ดี เป็นอาจารย์ที่ดี ที่มีปัญญาแนะนำลูกศิษย์ ในการประพฤติปฏิบัติในการศึกษาธรรมต่างๆเมื่อลูกศิษย์ทั้งหลาย ได้มาอยู่อาศัยท่านได้มาศึกษาธรรมกับท่านได้มาเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติที่ท่านได้วางแบบแผนไว้อย่างนี้แล้ว ก็ย่อมทำให้ศิษย์ทั้งหลายนั้น รอดพ้นจากภัยทั้งหลาย ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นแก่ศิษย์ได้มีภัยอันจะเกิดขึ้นแก่บรรพชิต มีภัยอันจะรบกวนอารมณ์ลูกศิษย์ทั้งหลายนี้พระอาจารย์หลวงพ่อนั้น วางแบบแผนไว้แล้วเรียกว่าเป็นผู้กำจัดภัย ต่างๆที่จะเกิดขึ้นแก่ศิษย์ได้นั่นเอง เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายอยู่กับท่านแล้วย่อมมีความสุขความเจริญยิ่งต่อไป นี้คือการอยู่ในสำนักของครูของอาจารย์ที่ดี ต่างจากการอยู่ในสำนักของครูของอาจารย์ที่ไม่ดีแนะนำลูกศิษย์ในทางที่ผิด ในทางที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมทำให้ศิษย์ทั้งหลายนั้นได้รับอันตราย ในเพศบรรพชิต เป็นต้น ดังสมัยพุทธกาลนั้นมารดาของท่านพระกุมารกัสสปะ เมื่อตอนเป็นสาวท่านก็จะบวชเป็นภิกษุณีแต่พ่อแม่นี่ยังไม่อนุญาต ต่อเมื่ออยู่ครองเรือนแล้วออกเรือนไปอยู่กับสามีแล้วปฏิบัติสามีจนพอใจ สามีจึงอนุญาตให้บวชได้ เมื่อไปบวชแล้วก็ไปบวชอยู่ในสำนักของพระเทวทัตท่านทั้งหลาย ไปอยู่สำนักของพระเทวทัต เรียกว่าอยู่ในฝักฝ่ายที่ผิดนั่นเอง เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้านางภิกษุณีนี่ ท้อง สัตว์ปฏิสนธิในครรภ์แล้วตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว เมื่อท้องโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆภิกษุณีทั้งหลายนี่ก็นำไปหาพระเทวทัต พระเทวทัตเห็นอย่างนี้แล้วโอ้โทษภัยนี่จะเกิดขึ้นแก่สำนักของเราแล้ว สำนักของเรานี่จะเป็นสำนักที่ผิดแผกไปแล้ว จึงสั่งให้นางภิกษุณีนี่สึกซะ สิกขาลาเพศไปจากเพศบรรพชิตซะ เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุณีนี่ด้วยความที่บวชด้วยศรัทธา รู้ว่าตนเองนี่ไม่ได้ผิดตั้งแต่แรก จึงบอกว่าดิฉันนี่ไม่ได้บวชเจาะจงพระเทวทัตแต่บวชเจาะจงพระสมณโคดมผู้เป็นศาสดาเท่านั้น ขอให้นำดิฉันไปหาพระสมณโคดมเถิด เมื่อไปหาพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ด้วยความที่เป็นครู ที่ดีมีความฉลาดสามารถมีปัญญาในการพิจารณาแก้ไขปัญหาต่างๆนะจึงได้เชิญตระกูลใหญ่ทั้งหลายมีท่านมหาอนาถบิณฑิกะจุลอนาถบิณฑิกะ มีพระราชามหากษัตริย์ มีนางวิสาขาเป็นต้น มาตรวจดูนับวันนับเดือนดูสิ นางวิสาขาก็นับวันนับเดือนดูก็พบว่านางภิกษุณีนี่นั้น ท้องตั้งแต่ยังไม่ได้บวชแล้ว จึงเป็นอันว่าคดีของนางภิกษุณีนี่ชำระไป ไม่มีมลทินไม่มีความผิดให้บวชต่อไปได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ก็ต่อมาคลอดบุตรออกมาแล้วบุตรนั้นก็ชื่อว่ากุมารกัสสปะต่อมาได้บวชเป็นพระภิกษุในศาสนา ได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อบรรลุแล้วก็มาโปรดมารดาให้มารดาในบรรลุพระอรหันต์ตาม นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นเรื่องอุปมายกตัวอย่างมาให้ดูให้เห็นว่าการอยู่ในสำนักของครูที่ดี ย่อมทำให้ลูกศิษย์นั้นพ้นภัย อันตรายต่างๆได้ดังเช่นนางภิกษุณีนี่ตอนแรกเกือบจะพบกับภัยแล้วเพราะอยู่ในสำนักของครูที่ผิดอย่างพระเทวทัต แนะนำที่ผิดไม่ป้องกันภัยไม่ป้องกันอันตรายให้แก่ศิษย์ตนของตน ต่อเมื่อมาอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีปัญญาฉลาดสามารถในการพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงทำให้ตนของตนนั้นพ้นภัยอันตรายออกมาได้ เพราะงั้นแล้วพวกเราท่านทั้งหลาย ผู้มาอยู่ศึกษาในสำนัก ของเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้มีปัญญาฉลาดสามารถในการสั่งสอนลูกศิษย์ ผู้มีปัญญาฉลาดสามารถในการแนะนำวิธีการต่างๆมีการทำสมาธิ มีการเรียนพระปริยัติธรรมนี่เป็นต้นหลวงพ่อเป็นแบบอย่าง ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามถึงแม้หลวงพ่อ อาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ว่าคำสอนที่ท่านวางแบบแผน ตัวอย่างที่ท่านประพฤติปฏิบัติให้เรานั้นยังคงอยู่ มีหลักสูตรครูสมาธิที่ท่าน ตั้งใจเขียนขึ้นมา นี่เป็นวางนี่เป็นแบบแผนที่ท่านวางไว้ให้พวกเรา การศึกษาปริยัติธรรมก็ดีที่ท่านตั้งใจ สร้าง สำนักเรียนขึ้นมาให้ภิกษุสามเณรนี้ได้ศึกษา เพราะงั้นพวกเราได้อยู่สำนักของท่านอย่างนี้อย่างนี้แล้วจงรีบเร่งตั้งใจศึกษาข้อวัดปฏิบัติที่ท่าน วางไว้เพื่อจะได้พบกับความสุขแก่ตนของตนสุขอย่างไร สุขในการทำสมาธิแสวงหาวิโมกขธรรม สุขในการศึกษา ธรรมะที่จะมาขัดเกลาจิตใจตนของตน จากเป็นจิตใจที่เศร้าหมองให้เป็นจิตใจที่สะอาด บริสุทธิ์ขึ้นมาได้ ในที่สุดนะ เพราะนั้นแล้วธรรมปฏิสันธารในวันนี้ก็ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายนำข้อศึกษาปฏิบัติ นี้ไปประพฤติปฏิบัติให้ตนของตนมีความสุขทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคตต่อต่อไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สาธุ
ธุ